เราสามารถฝากทุกสิ่งไว้กับพระองค์ได้ ขอให้เราเรียนรู้ ที่จะวางใจในพระองค์ ขอให้เราเติบโตขึ้นในความเชื่อ ความรัก และความไว้วางใจ ให้เรามีสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ใหญ่ขึ้น หนักขึ้น เพราะความไว้วางใจ ทำให้เรามีชัยชนะในชีวิต เหตุเพราะเราได้ไว้วางใจในองค์พระเยซู เราไว้วางใจในความรอดที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา เราไม่ได้วางใจในสถานการณ์ เราไม่ได้วางใจในมนุษย์ พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้ว่า หากเราวางใจในมนุษย์ เราจะพบกับความพินาศ จงวางใจในพระยาเวห์ การอธิษฐานในพระวิญญาณ คือการที่เราวางใจในพระวิญญาณ และเราขอให้พระวิญญาณร้องทูลแทนเรา ตามที่พระองค์ทรงเห็นชอบ เพราะเราไว้วางใจพระองค์ว่า พระองค์ทรงรู้ ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเรา พระองค์จะร้องทูล ต่อพระเจ้าพระบิดาแทนเรา เราจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ให้เราค่อยๆพูดภาษาพระวิญญาณด้วยกันค่ะ ปล่อยให้พระวิญญาณ พูดแทนเรา ทุกอย่างฝากไว้กับพระองค์ เช่นเด็กคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ เช่นเด็กคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ ระหว่างที่ท่านพูดภาษาพระวิญญาณ อยากให้เสียงในหัวใจของท่านบอกกับพระองค์ว่า ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ชินเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะชินเดคิริยาราบะ ซาราบะชินเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ ยาราบะชันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ ข้ารักพระองค์ สันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ สันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ โอสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ ซาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะข้าเชื่อในพระองค์ ยาราบะซาราบะสันเดคิริยาราบะ ซาราบะซาราบะซาราบะสันเดคิริยาราบะ สันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ ยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ ซาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะยาราบะ ยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ สันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะยาราบะ ข้ามอบถวายทุกอย่างต่อพระองค์ สันเดคิริยาราบะสันเดคิริยาราบะ ชาราบะชาราบะยาราบะซาราบะสันเดคิริ พระคัมภีร์หนุนใจเราว่า จงชื่นชมในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำ อีกครั้งหนึ่งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด เพราะความชื่นชมยินดี มีอยู่ในผู้ที่ไว้วางใจพระองค์ ยาราบาเชนเดคิริยาราบาสันเดคิริยาราบาเชนเดคิริยาราบาเชนเดคิริยาราบาเชนเดคาริยาราบายาราบายาราบาเชนเดคิริยาราบาสันเดคิริยาราบา ชาราบาเชนเดคิริยาราบาสันเดคิริยาราบา ชาราบาชาราบาเชนเดคิริยาราบาสันเดคิริยาราบา มนุษย์ทุกคนจะต้องถูกทดสอบความเชื่อ ไม่มีแม้แต่คนเดียว ที่จะไม่ต้องผ่านบททดสอบนี้ ทุกคน จะเจอบททดสอบแห่งความเชื่อ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรหาคนที่มีความเชื่อ พระองค์พอพระทัย คนที่มีความเชื่อในพระองค์ พระองค์ชื่นชมยินดี เวลาที่เราได้แสดงความเชื่อของเราต่อพระองค์ แต่ผู้ที่ไม่มีความเชื่อนั้น จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็หาไม่ได้ พระคัมภีร์ได้บันทึก รายชื่อของผู้ที่ มีความเชื่อ ไว้มากมาย เขาถูกจดจำในสวรรค์ สวรรค์จดจำชื่อของพวกเขา พระเจ้าทรงจดจำพวกเขา แต่คนที่ไม่มีความเชื่อ คนที่ดูหมิ่นพระองค์ ด้วยการที่ไม่เชื่อ คนที่ทำบาป ชื่อของพวกเขา จะไม่ถูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต และพระเจ้าก็ไม่ทรงจดจำชื่อของพวกเขา วงตระกูลของพวกเขาถูกลบออกไปจากแผ่นดิน พระเจ้าทรงระลึกถึง ผู้ที่มีความเชื่อ และทรงโปรด สำแดงความรักของพระองค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ต่อคนเหล่านั้น ตลอด ทุก ทั่วอายุ ของพวกเขา ไม่ใช่เพียงแค่ ช่วงชีวิตของพวกเขาเท่านั้น แต่พระเจ้าทรง สำแดงความรักและความสัตย์ซื่อของพระองค์ ต่อลูกหลานของพวกเขาอีกพันชั่วอายุคน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ เมื่อการเชื่อและการไว้วางใจพระเจ้านี้มีประโยชน์ต่อเราในทุกทาง ข้าพเจ้าขอหนุนใจ ทุกคนที่กำลังฟังเสียงนี้อยู่ จงหันมา เชื่อวางใจในองค์พระเยซู และท่านจะได้เห็น ท่าน จะเป็นที่จดจำ ของพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ลืมท่าน และพระเจ้าจะทรงสำแดง ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ กับท่าน ความสัตย์ซื่อและความรักของพระองค์แก่ท่าน เชื่อวางใจพระองค์ สุดหัวใจ อย่าแบ่งใจ ไปให้สิ่งอื่น ทั้งหัวใจ ทุกห้องในหัวใจ มอบให้พระองค์เถิด ขอสร นติสุข โปรดประทานให้กับทุกคนที่มีความเชื่อ ให้เขาเกิดความมั่นใจพระองค์เจ้าค่ะ ให้หัวใจของเขาวางใจพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์สามารถ สงบอยู่ และข้าพระองค์ไม่มีความ กระวนกระวาย ข้าพระองค์ไม่ทุกข์ร้อน เพราะเมื่อข้าพระองค์มองดู ราชกิจของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นเช่นเดิมเสมอ พระองค์สัตย์ซื่ออย่างไรพระองค์ก็ยังคงสัตย์ซื่อเช่นนั้น ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าพระองค์มาทันเวลา พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ความเมตตาที่ข้าพระองค์ได้รับ จากพระองค์ แม้ข้าพระองค์ไม่สมควร ข้าพระองค์พิเคราะห์ทางของข้าพระองค์ตลอดวันแรกที่ข้าพระองค์ติดตามพระองค์จนถึงวันนี้ ไม่มีครั้งไหนเลยที่ข้าพระองค์ อยู่ในสถานการณ์ และตัวข้าพระองค์ตัดสินใจที่จะเชื่อและไว้วางใจพระองค์จริงๆ ในเวลาเช่นนั้น ข้าพระองค์ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเสมอ ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะนิ่งอยู่ และรอคอยความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ข้าพระองค์จะถวายความไว้วางใจต่อพระองค์เป็นเครื่องบูชาเป็นเครื่องสักการะ นี่คือ เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอพระองค์ทรงเมตตา แก่ พี่น้อง ในความเชื่อของลูกทุกคน เขาจะรู้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอย่างไร ทำไมเขาถึงสามารถที่จะไว้วางใจพระองค์ได้ แล้วเขาจะเข้มแข็งขึ้น เพื่อพระเกียรติทั้งสิ้นจะกลับไปเป็นของพระองค์ ไม่ว่าศัตรูพยายามที่จะขู่คำราม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ไม่มีแม้แต่สถานการณ์ใดเลย ที่พระเจ้าทรงช่วยเขาไม่ได้ พระวจนะของพระองค์บอกว่า ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะกระทำได้ แต่พระเจ้าทรงกระทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซู เอเมน